สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยครับก่อนที่โค้ชเฮียจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันครับก่อนอื่นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับเรามาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยครับวันนี้วันพุธที่ 28 มิถุนายน 2566 โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่เน้นๆคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังกันอยู่ 4 คู่นะครับคู่แรกวันนี้ครับเป็นฟุตบอลเจลีกของประเทศญี่ปุ่นคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมอุราวะเรดไดมอนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโชนันเบลมาเล่คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 17:30 น.มาถึงคู่ที่ 2 เป็นฟุตบอลถ้วยของประเทศนอร์เวย์คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมลัวฟอร์สจะเปิดบ้านพบกับทีมไวกิ้ง FK คู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงมาถึงคู่ที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างทีมโมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมสตอมกอสเซตคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรงครับมาถึงคู่ที่ 4 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมโบโดกปิมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมทอมโซ่คู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืน 5 นาทีครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับเริ่มมาที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมอุราวะเรดไดมอนด์ทีมอันดับ 5 จะเปิดสนามไซตามะสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมโชนันเบลมาเล่ทีมอันดับบ๊วยในลีกคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 5 โมงครึ่งเป็นราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านอุราวะเรดไดมอนด์ไปต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งมาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านอย่างอุราวะเรดไดมอนด์ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 5 ครับลงเล่นในลีกไปแล้ว 17 นัดชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ไป 3 มีอยู่ 30 คะแนนผลงานการเล่นในบ้าน 8 นัดก็ชนะมาได้ 5 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 นัดยิงได้ 14 ประตูเสีย 8 ประตูอัตราวิเรตอยู่ที่ 62.5% มาดูผลงานของโชนันเบลมาเล่ครับตอนนี้รั้งอันดับบ๊วยในลีกลงเล่นในลีกไปแล้ว 17 นัดชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 6 นัดและแพ้ไปถึง 9 นัดมีอยู่แค่ 12 คะแนนผลงานการเล่นไปทีมเยือน 8 นัดก็ชนะมาได้ 1 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 4 นัดยิงได้ 11 ประตูเสีย 12 ประตูอัตราวิเรตอยู่ที่ 12.5% ดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางอุราวะเรดไดมอนด์ก็ชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 7 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันครับก็เป็นฟุตบอลถ้วยลีกคัพของประเทศญี่ปุ่นอุราวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านและเสมอกับโชนันเบลมาเล่ไปด้วยสกอร์1-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอุราวะเรดไดมอนด์ครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 4 นัดเสมอไป 6 นัดผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลเจลีกอุราวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านและเสมอกับคาวาซากิฟอนตาเล่ไปด้วยสกอร์1-1 นัดก่อนหน้านั้นเป็นฟุตบอลถ้วยลีกครับ อุระวะเรดไดมอนด์ออกไปเยือนทีมชิมิสุเอสพาวแต่ก็เสมอมาด้วยสกอร์1-1นัดก่อนหน้านั้นเล่นในฟุตบอลเจลีกอุระวะเรดไดมอนด์ออกไปเยือนโยโกฮาม่า FC แต่ก็เสมอมาด้วยสกอร์0-0งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 4 นัด เจ๊าไป 2 นัด และเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 44.4% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์มา 3 นัดและ under ไป 6 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของโชนันเบลมาเล่กัน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 1 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไปถึง 8 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลเจลีกโชนันเบลมาเล่เปิดบ้านและแพ้กับซากันโทซูไปด้วยสกอร์6-0นัดก่อนหน้านั้นก็เล่นในฟุตบอลถ้วยลีกครับโชนันเบลมาเล่เปิดบ้านและแพ้กับคาวาซากิฟอนทาเล่ไปด้วยสกอร์2-3ก่อนหน้านั้นเล่นในฟุตบอลเจลีกโชนันเบลมาเล่ออกไปเยือนคาชิมะแอนเลอร์แล้วก็แพ้ด้วยสกอร์1-0ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็ไม่กินราคาเลยสักนัดเดียวแล้วก็ทำเสียราคาไปถึง 9 นัดครับโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 0% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดและ under ไป 3 นัด มาดูความพร้อมหน้าตัวผู้เล่นในเกมนี้กันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างอุระวะเรดไดมอนด์เกมนี้ก็ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาสักคนนะครับโดยเกมนี้กุนซือของทีมก็สามารถส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามกันได้ครบครับเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยเกมนี้น่าจะวางโฮเซ่กานเต้ลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าโดยเกมนี้น่าจะใช้โทชิกิทาคาฮาชิลงเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์คอยสนับสนุนศูนย์หน้าเกมตรงกลางสนามน่าจะใช้เคนวาโอะลงคุมเกมร่วมกับอาซูกิอิโตะเซนเตอร์ฮาฟคู่กว่านี้น่าจะเป็นมาริอุสโฮบาเทนลงจับคู่ร่วมกับอเล็กซานเดอร์โชมาดูฝั่งทีมเยือนโชนันเบลวาเล่กันครับเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นอย่างทาคุยะโอคาโมโตะกับเพลย์เมคเกอร์คนเก่งอย่างมาซากิอิเกดะสองคนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนครับและไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้เกมนี้ทางทีมเยือนโชนันเบลมาเล่ก็น่าจะมาในระบบ 3-1-4-2 โดยมียูกิโอฮาชิจะลงเล่นเป็นศูนย์หน้าคู่กับทาริวเอลยูนุซี่กองกลางก็น่าจะมีตัวหลักอย่างโคอิอิโอคุโนะลงคุมเกมร่วมกับไตโยฮิราโอกะเกมนี้ก็พร้อมมากพอสมควรนะครับสำหรับตัวผู้เล่นของโชนันเบลมาเล่เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับผลงานช่วงหลังของเจ้าบ้านอย่างอุระวะเรดไดมอนด์เริ่มโชว์ฟอร์มสะดุดมาเหมือนกันครับโดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการก็เสมอมารวดทั้ง 5 นัดเลยครับแต่เกมนี้มาเจอทีมเยือนอย่างโชนันเบลมาเล่ที่ผลงานช่วงหลังก็ทำผลงานได้แย่มากเลยครับจนตอนนี้ก็รั้งมาอยู่อันดับบ๊วยของตารางผลงาน 10 นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็แพ้ไปถึง 8 นัดผลงานนอกบ้าน 3 นัดหลังสุดก็แพ้รวดทั้ง 3 นัดเลยครับแต่ในฤดูกาลนี้ทีมเจ้าบ้านอย่างอุระวะเรดไดมอนด์ก็ยังมีจุดแข็งในการเล่นในบ้านอยู่ครับโดยผลงานการเล่นในบ้าน 8 นัดก็ชนะมาได้ถึง 5 นัด แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับในฤดูกาลนี้ในราคาคู่นี้ให้ทีมเจ้าบ้านอย่างอุระวะเรดไดมอนด์ไปต่อครึ่งครบลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทางอุระวะเรดไดมอนด์เจ้าบ้านน่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาในนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่ออุระวะเรดไดมอนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่อุระวะเรดไดมอนด์จะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างโชนันเบลมาเล่ไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 2 ครับ เป็นฟุตบอลถ้วยของประเทศนอร์เวย์ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมลัวฟอสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมไวกิ้ง FK คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงครับเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนไวกิ้ง FK เป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านลัวฟอสตอนนี้รั้งอันดับ 13 แต่อยู่ในลีกรองของประเทศนะครับฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 13 นัด ก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 6 นัด มีอยู่ 13 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 6 นัด ชนะมาได้ 2 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 1 นัด ยิงได้ 7 ประตู เสีย 3 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 33.3% มาดูผลงานทีมเยือนไวกิ้ง FK กัน ตอนนี้กำลังอันดับ 4 ในลีกสูงสุด ลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 3 มีอยู่ 20 คะแนน ผลงานการเล่นไปทีมเยือน 5 นัด ก็ชนะมา 2 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด ยิงได้ 7 ประตู เสีย 9 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 40%คู่นี้ก็ไม่เคยพบกันเลยนะครับในทุกรายการ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของลัวฟอสกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดลัวฟอสเล่นในบ้านและชนะทีมสคิลออสโลไปด้วยสกอร์1-0 และผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 4 นัด เจ๊าไป 2 นัด และเสียราคาไป 4 นัดมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์มา 3 นัด เจ๊าไป 1 นัดและ under ไป 6 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของไวกิ้ง FC 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 7 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่นไวกิ้ง FC เล่นในบ้านและชนะทีม SK บรานไปได้ด้วยสกอร์3-1 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 6 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 7 นัด เจ๊าไป 1 นัด และ under ไป 2 นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ เป็นฟุตบอลถ้วยในประเทศนอร์เวย์ แต่เป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่อยู่ต่างดิวิชั่นกันครับ โดยทางเจ้าบ้านลัวฟอสอยู่ดิวิชั่นที่ต่ำกว่าทีมไวกิ้ง FK แต่ผลงานช่วงหลังของทั้งคู่ก็ทำงานได้ดีพอๆกันครับใน 5 นัดหลังสุดของลัวฟอสก็ชนะไปได้ถึง 3 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัด ทีมเยือนอย่างไวกิ้ง FK 5 นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีครับชนะมาได้ถึง 4 นัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว และผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 3 นัดหลังสุดทุกรายการของไวกิ้ง FK ก็ทำผลงานได้ดีมากครับ ชนะรวดมาทั้ง 3 นัดเลยครับในราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนไวกิ้ง FK เป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมเยือนอย่างไวกิ้ง FK น่าจะเก็บชนะในเกมนี้ได้อย่างสบายครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อไวกิ้ง FK สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ไวกิ้ง FK จะบุกมาชนะทีมลัวฟอสไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 3 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมโม จะเปิดสนามพบกับทีมสตอมกอสเซตคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงราคาคู่นี้ครับให้ทีมโมเป็นต่อลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เจ้าบ้านโม ตอนนี้รั้งอันดับ 5 ในลีกครับ ลงเล่นในลีกไปแล้ว 12 นัด ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 5 มีอยู่ 19 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 6 นัด ก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด ยิงได้ 15 ประตู เสีย 6 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 66.7%มาดูผลงานทีมเยือนสตอมกอสเซตตอนนี้ก็รั้งอันดับ 10 ในลีก ตอนนี้ลงเล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 5 มีอยู่ 14 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 6 นัด ก็ชนะมาได้ 1 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด ยิงได้ 8 ประตู เสีย 11 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 16.7%ผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด เป็นทางทีมโมชนะมาได้ 9 นัด และแพ้ไป 1 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน โมก็เปิดบ้านและชนะสตอมกอสเซตไปด้วยสกอร์ 3-2 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของโม 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 8 นัด และแพ้ไป 2 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น โมก็เล่นในบ้านและชนะทีมเฮาเกซุนไปด้วยสกอร์ 1-0 โดยผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 4 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์มา 5 นัด เจ้าไป 1 นัด และ under ไป 2 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสตอมกอสเซตกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 2 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นสตอมกอสเซตเล่นในบ้านและชนะโบโดกิมไปด้วยสกอร์ 2-0 และผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 7 นัด และเสียราคาไป 2 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 77.8%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์มา 3 นัดและ under ไปถึง 6 นัด เกมนี้มาเจอกันของ 2 ทีมที่ทำผลงานได้ดีมากในช่วงหลังครับ โดย 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ที่ลงเล่นทุกรายการ ก็ชนะมาได้ 4 นัดเท่ากันและแพ้ไป 1 นัด และผลงานการเล่นในบ้านของโม 3 นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีมากครับ ชนะรวดมาทั้ง 3 นัด แล้วยิ่งเป็นทีมโมเปิดบ้านพบกับสตอมกอสเซต6 นัดหลังสุดที่เจอกันก็ชนะรวดมาทั้ง 6 นัดเลยครับเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านโมเป็นต่อลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง โค้ชเฮียมองว่าสตอมกอสเซตถึงจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนครับ แต่เวลาเจอกับทีมโม ก็แพ้ทางทีมโมทุกครั้งครับที่ลงเล่นเจอกัน คู่นี้โค้ชเฮียก็เชื่อว่าทีมโมน่าจะเก็บชนะในนัดนี้ได้ครับ แล้วถ้ายิงประตูได้เร็วสกอร์ก็น่าจะไหลด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านโม สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่โมจะเปิดบ้านและชนะทีมสตอมกอสเซตไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 4 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมโบโดกิม จะเปิดบ้านพบกับทีมทอมโซ คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน 5 นาทีเดราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านโบโดกิมไปต่อลูกครึ่งควบ 2 สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เจ้าบ้านโบโดกิมตอนนี้รั้งจ่าฝูงในลีก ลงเล่นในลีกไปแล้ว 12 นัด ชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ไป 1 มีอยู่ 31 คะแนน งานการเล่นในบ้าน 6 นัด ชนะ 5 เสมอ 1 ยิงได้ 19 ประตู เสีย 5 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 83.3% มาดูผลงานทีมเยือนทอมโซ่ครับ ตอนนี้ก็รั้งอันดับ 2 เล่นในลีกไปแล้ว 11 นัด ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไป 2 มีอยู่ 23 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 5 นัด ก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 1 นัด ยิงได้ 8 ประตู เสีย 4 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 80%ผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นโบโดกิมชนะ 7 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 1 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันทอมโซ่ก็เปิดบ้านและแพ้กับโบโดกิมไปด้วยสกอร์ 2-3 ดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของโบโดกิมครับ 10 นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ 9 นัด และแพ้ไป 1 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นโบโดกิมออกไปเยือนสตอมกอสเซตและแพ้มาด้วยสกอร์ 2-0 และผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 5 นัด เจ๊าไป 1 นัด และเสียราคาไป 3 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 55.6%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป 5 นัดและอันเดอร์ไป 4 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทอมโซ่ครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 7 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ทอมโซ่ก็เปิดบ้าน และชนะสตาร์เบกไปด้วยสกอร์ 2-1 และผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 5 นัด และเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 62.5%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัด และอันเดอร์ไป 2 นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันในฟุตบอลถ้วย แล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ของรอบนี้เลยครับ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีมากพอกันครับ โดย 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ก็ชนะมาได้คนละ 4 นัด แต่ทางเจ้าบ้านโบโดกิมก็มาสะดุดในนัดล่าสุด ที่ออกไปเยือนสตอมกอสเซตและแพ้มาด้วยสกอร์ 2-0 แต่ผลงานการเล่นในบ้าน 3 นัดหลังสุดของโบโดกิมก็ชนะรวดมาทั้ง 3 นัดครับ และผลงานของทอมโซ่ในการเล่นเป็นทีมเยือนทำผลงานได้ดีมากในฤดูกาลนี้เช่นกันนะครับ โดย 5 นัดที่ออกไปเป็นทีมเยือนก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะมาได้ถึง 4 นัดเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเจ้าบ้านโบโดกิมไปต่อถึงลูกครึ่งควบ 2 สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าราคาต่อค่อนข้างแปลกมากเลยครับ ซึ่งฟอร์มการเล่นช่วงหลังของทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ดีมากพอกันครับ แต่กลับเป็นทีมทอมโซ่ที่เป็นรองถึงลูกครึ่งควบ 2 ซึ่งโค้ชเฮียมองยังไงก็ไม่น่าต่อแพงขนาดนั้นครับ คู่นี้โค้ชเฮียลองเล่นตามราคาที่ต่อแปลกๆนะครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อโบโดกิม สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่โบโดกิมจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างทอมโซ่ ไปได้ด้วยสกอร์4-1 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 4 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์ไล่ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง 4 คู่ดีกว่าครับเริ่มที่คู่แรกอุระวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านพบกับโชนันเบลมาเล่เรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอุระวะเรดไดมอนด์เป็นต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่ออุระวะเรดไดมอนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ลัวฟอสเปิดบ้านพบกับไวกิ้ง FK เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนไวกิ้ง FK เป็นต่อลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อไวกิ้ง FK สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่โมเปิดบ้านพบกับสตอมกอสเซตเรทราคาคู่นี้ให้โมเป็นต่อที่ลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านโมสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงครับมาถึงคู่สุดท้ายครับโบโดกิมเปิดบ้านพบกับทอมโซ่เรทราคาคู่นี้ให้โบโดกิมไปต่อลูกครึ่งควบ2สูงต่ำเปิดที่3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านโบโดกิมสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง4คู่ในวันนี้โค้ชเฮียก็ให้อยู่ต่อทั้ง4คู่เลยครับและให้อยู่สกอร์สูงด้วยทั้ง4คู่เช่นกันเพื่อนๆท่านไหนครับที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียจะลงทุนในวันนี้โค้ชเฮียก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับโค้ชเฮียก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆโค้ชเฮียกันครับหรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ